เอาละค่ะมาจ้าเอ๋กันในช่วงที่สองกันต่อนะคะอย่างที่ได้เกริ่นไว้ค่ะนะติงอะไรที่มันใหญ่เกินไปบางทีมันก็ไม่ดีนะ
อ่า ใช่ครับติงพุงใหญ่ไงไม่ดี
เออ ไม่ดี
อึดอัด
เออ
แต่ก่อนนะลุกขึ้นมาในสปริงได้เดี๋ยวนี้ลุก ต้องเอามือยันคลีนก่อนแล้วเจิก
เออกินแอนเจิร์กเลยนะ
เหมือนยกน้ำหนัก
อ่ะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐค่ะนะติงมันเป็นเรื่องที่ติดเลทนิดนึงนะ
อ่ะอยู่แล้วแอน
เป็น
ท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณ
วิจารณญาณเออ
ในการรับฟังน้องแอนนะฮะ
เลทนิดนึงก็ตามข่าวมันเป็นคดีความกันเลยของนายริชาร์ดเฮนรี่แพทเทอร์สันค่ะนะติงเป็นชาวชายเอ้ยเป็นชายชาวอเมริกันอายุหกสิบห้าปี
หกสิบห้า
เออแต่ว่าด้วยการที่เขามีอวัยวะเพศที่ใหญ่มาก
อือหือ
ระหว่างที่เขามีอะไรกับแฟนโดยให้แฟน
หกสิบห้าเนี่ยยังทำอีกเหรอ
เออ
ยังจะมีอีกเหรอ
ยังบึ๋งบังอ่ะมันมันไม่ใช่นะติงคุณจะเอาไปเปรียบเทียบกันนะติงไม่ได้
เออ ไอแอน
คือนะติง
ทำเป็นอย่างกับแหมตัวเองเคยโอ้ย
คือเนี่ยหกสิบห้าเขายังดึงดังบึงบังเขาก็มีอะไรกับแฟนแต่นี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นการทำ
เออ
oral sex เออ
โอ้
คือมันใหญ่มากไงแล้ว
ไม่รู้
ทำให้แฟนเขาเนี่ยระหว่าง
อะไรอะ oral sex เนี่ยคืออะไร
ไอ้นั่นแหละ
อะไร
ไม่รู้นะติงช่วยอธิบายหน่อยดินะ
นัตติงไม่รู้ไงถึงได้ถาม
แอนไม่เคยแอนไม่เคยแต่งงานนะติงเคยด้วย
เอ้าไม่เคยก็แอนก็จะอธิบายเป็นกุ้งเป็นแคว
เขาเขียนมาอย่างนี้
เอาแอนได้ทำอย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ยไอแอน อ่า
อ่ะระหว่างนั้นเนี่ยผู้ชายก็จะเสร็จกิจไง
ไม่รู้
เออ
มาถามอะไรตรงนี้
มันก็เลยมีน้ำกะทิแล้วผู้หญิง
น้ำกะทิมาเลย ลอดช่องล่ะ
เราจะ ไปหาซื้อเอาข้างหน้า
ไม่รู้
เออน้ำกะทิมันออกมา ผู้หญิงนะแฟนเขา
ไอเรานะไม่ได้อธิบายอีนี่อธิบายคนเดียวเลยเอาอธิบายไป
แฟนเขาเนี่ยคุณผู้ชมเสื้อสีชมพูเนี่ยนะ
เออเอา
สำลักกันนะติง
สงสารมันแล้วเอาหน้ามาประจานกันเนี่ยนะ
เออ
เออเอา
สำลักตาย ตายคาเตียง
ตายคาน้ำกะทิ
เออ มันก็เลยเป็นคดีความเลยนะนะติงขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวนะ
โอ้ตั้งหานี่นี่มันยืดเลยนะ
เหตุ เออ
โอ้กู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีห้าแปดอ่ะ
กูใหญ่
เออจนตอนนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลย
สารอิจฉา
คือเขาบอกว่า เออนายริชาร์ดเนี่ยนะ
ไอ้ลิชชาร์ด
เขาบอกว่า
ไอ้ลิช เอามา
โอ้ยไปไม่ถูกนะถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดย ฆ่าโดยเจตนาแต่ไม่ได้
ไม่ได้เจตนา
จะตายเดี๋ยวดิ
ฆ่าแต่สาร
โดยเจตนาแต่ไม่ได้ไตร่ตรอง
ไอ้ริชาร์ดบอกข้าไม่ได้เจตนา มันเป็นธรรมชาติ
เออแต่ด้วยคำที่ฆ่าใหญ่
ไม่รู้
เออนั่นแหละ
อันนี้ข้าไม่รู้
เคนพาโดซึ่งเป็นทนายความของริชาร์ดเนี่ยเขาก็ขึ้นศาลไปด้วยกันบอกว่า ท่านจะพิสูจน์ไหม
เดี๋ยวศาลดูของกลางให้ยัง
นี่ไงริชาร์ดบอกว่าถ้าท่านจะพิสูจน์ท่านต้องเปิดโอกาสให้ริชาร์ดพิสูจน์ท่านต้องให้เขาโชว์อวัยวะเพศขึ้นมาต่อหน้าศาล
ว่าแล้ว ทั้งเมือง <laughs> วิ่งมาดูหยิก
แต่
หยิกหยิกเนื้อพวกผู้ชายเป็นแถวนี่นะเป็นไง เห็นไอ้ฤทธิ์หรือยัง
เออ แต่สุดท้ายแล้วศาลศาลก็เงียบอยู่ศาลศาลกลัวสำลักเหมือนกันไง
อ้าวศาลไม่เงียบได้ยังไงอะ
ก็กลัวสำลักตาย
โอ้โหใหญ่กว่ากูอีก
เขาบอกว่าหรือไม่เช่นนั้นก็สามารถไปทำพิมพ์ขนาดจำลองของนายริชาร์ดก็ได้นะ
ก็ไม่ได้
ศาลจะได้เชื่อ
ริชาร์ดไม่ยอม
ได้เห็นกับตา ริชาร์ด
<laughs> เดี๋ยวพิมพ์แตกขึ้นมา
เออ
ไม่ได้
พิมพ์แตกเลยเหรอ
เออโอ
อ่ะสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ปีห้าแปดจนทุกวันนี้
้ ยังตัดสินไม่ได้
ยังตัดสินไม่ได้เพราะเขาเรียกว่าอะไรนะพยานหลักฐานอะของกลาง
เออ
เออของไม่ได้เอาของกลางมาแสดงไงต่อศาล
เออแล้วทำไมต้องทำมืออย่างนั้น
อะไร
<laughs> ไอแอน ขนาดนั้นใช่เหรอ
อันนี้คือการคาดเดาเออ
โอ้
อ่ะเจ้าตัว ริชาร์ดริชาร์ด นาเต้งกลับมาที่ริชาร์ด
มีลูกจะตั้งชื่อว่าไอ้ฤทธิ์เจอ ฤทธิ์ชาร์จ
ริชาร์ดมันยืนยันด้วยนะว่าเขาไม่ได้ทำให้สำลักด้วยการบีบคอนะแต่มันสำลักเองเออมันใหญ่มันใหญ่อ่ะ
เออ
อ่ะอย่างไรก็ตามคดีนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการดำเนินการพิจารณาในชั้นศาลและรายงานไม่ได้มีการเปิดเผยว่าศาลอนุมัติที่จะพิสูจน์ดูอวัยวะเพศของริชาร์ดหรือไม่
ผู้พิพากษานี่ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้ไง ก็กลัวจะสำลักเหมือนกันนะอ่ะ
โอ้
ไป อ่ะจากเรื่องฮาๆใช่ไหม
เดี๋ยว น้ำตาไหล
เรื่องนี้
เห็นใจไอ้ฤทธิ์
มาเรื่องนี้กันบ้างเรื่องนี้สะเทือนสังคม
เออ ไอ้ฤทธิ์มันอยู่เฉยๆเมียมันมายุ่งของมันเองอ่ะเออ
ไปไปไปสาระบ้างนะติง
เอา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 
สาระสาระ
สติมันแตกไปแล้ว
อันนี้กลับมาที่บ้านเรา
อ่าว่ามา
พูดถึงถนนหนทางบ้านเราฟุตบาททางเดินบ้านเรา
ใหญ่ไหม
ก็ประมาณนึง
ไม่เห็นมือไอแอน ไอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ทำต้องทำมืออย่างนี้วะเอาเอาว่ามาแล้ว
มันคุ้นนะ
เฮ้ยแต่ละติงไม่คุ้นไง
ไม่คุ้นนะ
แอนคุ้นว่ะ
อ่ะพูดถึงฟุตบาทฟุตบาท
เอาฟุตบาทฟุตบาท
ฟุตบาทบ้านเราทุกวันนี้มันก็อ่า
ใหญ่
เวลาจะเดินเนี่ยมันก็มีหลุมมีบ่อมัน
อืม แล้ว
เออพื้นมันก็ไม่ได้ระดับใช่ไหม
คือฟุตบาทที่มันไม่เรียบอะว่างั้นเถอะเออ
เออเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคกับการเดินทาง เท้าของบรรดาผู้คนแน่นอน
ถูกต้อง
ล่าสุดโลกออนไลน์เขาก็แชร์ภาพ Facebook ของ Fucking Hero ค่ะ
นะคือนักร้องเพลง
ขณะที่ แรป
แรปมา
อ่าเป็นภาพขณะที่เขากับแฟนเขาเนี่ยนะเดินทาง
เจ้าก๊อฟ เขากับภรรยา
ใช่มีรถเข็นเด็กด้วยนะก็มีลูกสาวนั่งอยู่
อ่าลูกเขา
ใช่แล้วเขาก็เข็นน้องชูใจเนี่ยที่อยู่ในรถเข็นเนี่ยไปตามทางเท้าซึ่งมันทรุดโทรมมากนะติงดูสภาพ
โอ้โหมันอย่างว่านะ
เขาก็เลยมาบอกเล่าถ่ายภาพนี้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลแล้วก็บอกเล่าว่าเฮ้ยทำไมสภาพถนนบ้านเราทุกวันนี้มันย่ำแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วทำไมเมียเขาไม่เอาเข็นลงมาข้างล่างหน่อยนึงนะ
คือเขาต้องการจะฟ้องสังคมแหละฟ้องกทมว่าช่วยทำให้มันดีหน่อย
อ๋อ คือเข็นอย่างนี้มันก็ไม่มีทางไปไหนได้
ค่ะมีความรู้สึกว่าการเข็นรถเด็กบนฟุตบาทของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นอะไรที่ท้าทายพ่อและแม่ที่มีลูกอ่อนอย่างแรงกล้า
อืม
พาลูกออกนอกบ้านพร้อมกับรถเข็นคราใดรู้สึกเหมือนลงแข่งขันแรลลี่ดาก้าเออหนทางเนี่ยมันทุรกันดารชีพเลยนะการที่ฟุตบาทแต่ละจุดเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อฝาท่อหายก็เป็นอันตรายแล้วนะคะและการที่นอกจากเราเดินแล้วเราเข็นรถเข็นเข้าไปอีกเนี่ยมันยิ่งลำบากมากยิ่งขึ้น
อืมอืม อืม
ทางก็ลาดชันการเข็นขึ้นการเข็นรถเข็นขึ้นหรือลงเนี่ยหมายถึงว่าสองผัวเมียเขาต้องช่วยกันสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเข็นไปเรื่อยๆอุ้มเถอะ
เออ
เออไม่ต้องเข็นแล้ว <laughs> ดูมันจะสบายกว่า
พ่ออุ้มแม่ก็แบกรถเข็น
ใช่แต่เรื่องราวนี้ทั้งหมดทั้งปวงที่เขาโพสเนี่ยต้องการจะบอกกับกรุงเทพมหานครว่าทำให้มันดีนิดนึงนะคะเพื่อเป็นทางเลือกชีวิตที่ดีที่ลงตัวของคนกรุงเทพและสะท้อนมาถึงว่า
ก ทม อืม
อาจจะดูแล้วขำๆใช่ไหมภาพแบบนี้
ไม่ขำนะ
ใช่เขาสะท้อนมาถึงภาพของรถเข็นเด็กและคนพิการล่ะ
อืม
นี่คือรถเข็นเด็กที่มีพ่อแม่มาช่วยพยุงอยู่นะนะติง
อ่า แล้วคนตาบอด
แล้วถ้าเป็นคนพิการล่ะ
คนพิการไม่มี
จะทำอย่างไร
ก็ต้องลงข้างล่างไป
ใช่เขาก็เลยบอกว่าภาพนี้ขำไม่ออกนะบางทีเนี่ย
แต่ตอบแทนกทมนะนะติงอ่ะ
ว่า
คือถ้าทำรถถนนดีอ่ะเดี๋ยวมอไซค์แล่น
อ๋อไม่ไม่ตรงนี้ก็ให้มันดีนิดนึงก็ได้นะ
อืม คือ <laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่ามันก็อยู่ที่ต้องช่วยกันไม่ว่าจะไปโทษกทมอย่างเดียวต้องช่วยคนที่ใช้รถใช้ถนนต้องช่วยคนที่
อืม
เดินบนถนนด้วยเพราะว่าฟุตบาทดี
อืม ค่ะ
คุณก็เอามาวางขายของซะงั้น
อ่านี่แหละเขาก็ต้องหลบด้วย
อ่าฟุตบาทดีคุณก็ขี่มอไซค์ซะงั้น
เออ
ฟุตบาทดีคุณก็เอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้การมาเข็นรถ
อืม
นะคือแล้วถ้าเอาไปเข็นลงข้างล่าง อันนั้นคุณก็ต้องเสี่ยงหน่อย
ใช่
นะเพราะอะไรรถมันก็วิ่งไปวิ่งมานะอืม
อืม
บางทีนะเราก็เข็นดีแล้วรถมันวิ่งไม่ดีไงวิ่งมากระแทกเราซะอีกอย่างนี้ก็มี
ก็เอาเป็นว่าจิตสำนึกของแต่ละคนด้วยละกันเนาะใช้ทางเท้าร่วมกันนะคะภาษีของเราทุกคนแหละอ่ะ
อืม
หมดเวลาค่ะนะติ่ง
น่าเหรอ
ลากันไปกับคลิปนี้เขาบอกว่า ทุกคนเมื่อเมาเนี่ยสามารถเป็นตลกอาชีพได้ เอ
<laughs> ถูกต้อง
อ <laughs> ถ้าใครอยากเป็นตลกอาชีพก็เมา
แต่วันนี้แอนเมาว่ะ
เมา
ณติงไม่เมาณติงไม่ดื่มเหล้า
อะไร
บอยไม่ดื่ม
หวาย <laughs> อ่ะไปดูคลิปนี้นะคะใครอยากเป็นตลกอาชีพก็ดื่มไปเยอะๆแล้วกันไปดูคลิปนี้ส่งท้ายเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Too much drinking, eh?
Oh, whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah.
Be careful.
Stay, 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 stay. Stay, stay. Yeah, I like it. Yeah, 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 yeah.
Yeah.